PUBG Esport Super Highlight อี พี ที่ สาม วันนี้เรามาดูกันว่า MiTH งัดพลังภายในคว้าตั๋วไปที่ สาม ไปแข่ง PCS หก ได้อย่างไร
ไอ้ตรงนี้จะต้องเป็นเอฟจีเฮ้ย
เมจิก โอ้ย แล้วติดหัวอีกตัวด้วย
เอาแล้วดิ
หายหนึ่งครับ
เฮ้ย
เมจิกอย่าบอกแต่ว่าเช็คซิงได้หนึ่ง
เช็คซิงได้หนึ่ง ซ้ำออกจากเกมแล้วชนมาเรียนคิวหลบทัน
ได้สองแน่แบบนี้
โดนไดบายเรียนคิวหลบไม่ทันนะมาสเตอร์ไดบาย
เฮ้ย
แล้วไหลมามุม
วิกฤตยัง
แล้วเจอ
นี้โอ้ย
เฮ้ย
โดนปาดเข้าหัวด้วยเป็นจอย
เหลืออะไร เฮ้ยได้ยินเสียงไอ้เจนพี่ดอยแล้วพี่มาโอ้
โอ้ย timing
ยเหลือห้าแล้วแฟนมาหันหน้าหนีโดดออกมาไหมไม่โดด
ยังอยู่ ไม่โดด ไม่โดดแต่ข้างบนเคาะมาเอาเรียบร้อย
เฮ้ยข้างหลังเขาเรียบร้อย
เรียบร้อย
เมจิกอีสปอร์ตจบ
เมจิกอีสปอร์ต
จบสิบห้า
อันดับที่สิบห้า
เอาแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ
เมจิกทีมอันดับที่ สาม ออกจากเกมไป จึงเปิดโอกาสให้ทีมอันดับที่ สี่ อย่าง MiTH ที่จะเร่งทำคะแนนแซงเพื่อคว้าตั๋วไปที่ สาม เริ่มนับหนึ่งจากเอ็กคลูเซีย combo กับธนวัฒน์ ที เอช ส่งราลิกออกจากเกมไป เป็นจุดเริ่มต้นของพลังใจอันฮึกเหิมของ MiTH และเดินหน้ายิงอย่างต่อเนื่องแต้มที่ สอง คู่หูคู่เดิมจับมือส่ง ยู เอ็น คิว ออกจากเกมไป เจคอบดักสอยแอตแทกออราวในจังหวะเคลื่อนตัวส่งกลุ่มออกจากเกมตามไป เก็บเพิ่มอีกหนึ่งทำให้ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สอง kill เท่านั้น MiTH ก็จะแย่งตั๋วไปที่ สาม ออกจากมือทีมเมจิกมาได้ แต่ที่นี่มันสนามรบมันไม่ได้สวยงามตามที่หวังไว้หรอก MiTH ต้องเสียเจคอบไปจากจังหวะตอน move เข้าวง แต่ในจังหวะเดียวกันเอ็กครูเซียแม่ทัพของทีมก็ขโมยแต้มสำคัญส่งโรเล็กออกจากเกมเก็บไปอีกหนึ่งแต้ม แต่ MiTH ก็ยัง move เข้าวงไปได้ และทีมก็ต้องเสียธนวัฒน์ ที เอช และโรกแนนส์ไมไป ทำให้ตอนนี้ MiTH เหลือเพียงแค่เอ็กคลูเซียคนเดียวเท่านั้น เรามาดูกันว่าเอ็กคลูเซียจะจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ที่มีตั๋ว PCS หก เป็นเดิมพันได้ยังไง เอ็กคลูเซียรู้แล้วว่าศัตรูอยู่ทางไหน ในจังหวะที่เซเว่นซาเวจผู้เล่นทีมเมอรินมอร์กำลัง move เข้าวง เอ็กคลูเซียที่ดักซุ่มอยู่จึงเปิดฉากยิง
หลังใจเรียบ
และเป็น เป็น
ไป
เอชกูลูเซียได้ไปแล้วผมหนึ่งลงดาวสามดอกนี้
เรียบไหม
เรียบร้อย
เรามาย้อนดูช็อตนี้กันอีกสักครั้งหนึ่ง และแบบช้าๆ ชัดๆ และจากช็อตนี้ก็ทำให้ MiTH ชิงตั๋วไปที่ สาม ไปแข่ง PCS หก ได้อย่างสุดมันเฉือนทีมเมจิกไปเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น เราจึงยกให้ช็อตนี้เป็น super highlight ประจำ week ที่ สาม ไปเลย PUBG Battlegrounds เปิดให้เล่นฟรีแล้วทั้ง พี ซี และคอนโซล